โฮเซ่ รามิเรซ และเวอร์จิล ออร์ติซ เตรียมขึ้นสังเวียนในวันที่ 27 เมษายนนี้ โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวว่าโฮเซ่ รามิเรซ อดีตแชมป์โลก 140 ปอนด์ เขาจะเปิดตัวครั้งแรกในรายการ Golden Boy Promotion ในวันที่ 27 เมษายนนี้กับทางเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์ผู้ไม่เคยแพ้ใคร โดยจะมีการถ่ายทอดสดทาง DAZN สำหรับรามิเรซนั้นเขาเป็นอดีตแชมป์โลก 140 ปอนด์ สถิติการชกของเขาชนะ 28 ครั้ง แพ้ 1 ครั้ง เขาชนะน็อก 18 ครั้ง สำหรับรามิเรซในวัย 31 ปี เขาไม่ได้ขึ้นชกมาตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 2023 ตั้งแต่ที่เขาชนะน็อกยกที่ 11 อดีตแชมป์โลก 140 ปอนด์ ริชาร์ด คอมเม่ส่วนทางเวอร์จิล ออร์ติซ จูเนียร์เขาเป็นนักชกในวัย 25 ปี ชนะ 20 ครั้ง ชนะน็อกทั้ง 20 ครั้ง เขาไม่เคยแพ้ใคร ไฟล่าสุดออร์ติสเอาชนะน็อกเฟลิกซ์ ลอสันในยกแรกเมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานั่นเอง